ครับกราบสวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับ ชาวพระเครื่องทุกๆท่านด้วยนะครับ และสวัสดีนะครับ พี่ๆนะครับ ทุกๆท่านนะครับ เอฟ ซี ของช่องคนรักพระเครื่องทุกท่านด้วยนะครับอ่าวันนี้นะครับ ผมนะครับ คนรักพระเครื่องนะครับอ่าทางร้านเรานะครับ วันนี้ก็ได้ชุดแรกนะครับ ของเดือนมีนาคมนะครับ พี่เนาะของเดือนมีนาคมก็เริ่มต้นวันที่หนึ่งนะครับ วันแห่งหวยแห่งวันแห่งโชคลาภนะครับ และวันหวยออกนะครับ พี่ๆพี่ๆทุกท่านนะครับอ่าวันนี้นะครับ ผมนะครับก็ได้พระมาหนึ่งชุดนะพี่ๆเนาะวันนี้เป็นชุดใหม่นะครับ ได้มาเท่านี้เองนะพี่เนาะอ่าพระก็ค่อนข้างหายากขึ้นมากขึ้นทุกวันแล้วนะพี่ๆเนาะวันนี้ก็ได้ของที่เด็ดหลากหลายชิ้นเลยนะพี่ๆเนาะนี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่นะครับ พระขันนะครับ หลวงพ่อโศกนะครับ วัดปากคลองนะพี่นะของดีเพชรบุรีนะครับอ่าของดีเพชรบุรีนะครับ อันนี้จะเป็นงานะครับ จะเป็นงานะพี่ๆนะเป็นงาแกะนะครับ เป็นมีดเขาเรียกว่าพระขันนะครับอ่าพระขันนะครับ แบบนี้เลยนะพี่อ่าแล้วก็ตะกรุดนะครับเขาเรียกว่าไม้คูนะพี่ๆเนาะนี่ไม้คูเก่านะครับอ่าแต่ผมดูเป็นหลวงพ่อกวยนะพี่ๆนะไม้คูแบบนี้นะครับเนี่ยผมดูเป็นหลวงพ่อกวยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาชมรายการแรกเลยนะพี่เนาะเพื่อไม่ให้มีการเสียเวลานะครับอ่ะนี่ อันนี้แบ่งปันเลยนะพี่ อันนี้แบ่งปัน อันนี้เป็นของเก่าสององค์นี้เป็นของเก่าที่เหลือชุดใหม่หมดนะพี่ๆเนาะอ่ะอันนี้จะเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ชิมพีนะพี่ๆเนาะกล่องเดิมๆนะพี่ๆอ่ะกล่องเดิมๆนะครับ นี่นะครับ กล่องเดิมๆนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อผงเกสรนะพี่ๆเนาะเนื้อผงเกสรนะครับ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ เนื้อผงเกสรนะครับ ดูลายนิ้วมือนะตะกรุดต่างๆนะครับ คมชัดลึกนะพี่ๆเนาะคมชัดลึกนะครับ ตะกรุดต่างๆ อะไรต่างๆนะพี่คมชัดเลยนะครับ ดูนะครับ เนี่ยเห็นไหมเนื้อผงเกสรนะพี่ๆนะอ่าองค์นี้ราคาแบ่งปันนะพี่ๆเนาะลองเข้ามานะครับ อ่าสิ้นเขาเรียกว่านับหนึ่งต้นเดือนนะพี่ๆเนาะวันที่หนึ่งนะครับอ่าเดือนวันที่หนึ่งเดือนสามนะครับ ของปีนะพี่ๆเนาะอ่านะครับ ก็เป็นชุดแรกนะครับ ชุดแรกนะครับของ อี พี นี้นะครับ ชุดแรกของ อี พี นี้นะครับวันนี้ของต้นเดือนนะครับ ก็จะเป็นชุดแรกกันเลยนะพี่ๆเนาะที่ได้มานะครับ ก็ได้มาไม่เยอะนะพี่ๆเนาะได้มาไม่เยอะนะครับ ได้มาแค่สิบกว่าชิ้นเองวันนี้นะครับ ก็มีป้าท่านหนึ่งนะครับ เรียกไปเหมานะครับพี่ๆเนาะอ่ะนี่นะครับ ต่อมานะพี่เป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับ เนื้อผงใบลานนะพี่ๆเนาะเนื้อผงใบลานนะครับ ตะกรุดเงินเหมือนกันนะพี่ๆอ่านะครับ พร้อมกล่องเดิมๆนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามานะครับ ทาง ไอ ดี ไลน์ผมได้เลยนะพี่ๆเนาะทาง ไอ ดี ไลน์ผมได้เลยนะครับอ่าสนใจติดต่อเข้ามาทาง ไอ ดี ไลน์ผมได้เลยนะครับอ่าความคมชัดนี่ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ พี่เนาะนี่ลองดูนะครับ ความเก่าถึงยุคนะพี่เนาะถึงยุคปู่โต๊ะเลยนะพี่เนาะปีสองหนึ่งนะครับ พี่ๆทุกท่านนะครับ นี่นะครับอ่าดูตะกรุดนะครับ คมชัดสวยงามนะครับ พี่ๆเนาะนี่เห็นไหมครับซูมมาแบบละเอียดละเอียดเลยนะพี่ๆดูเนื้อหานะครับมวลสารต่างๆนะครับ ของเนื้อผงใบลานของหลวงปู่โต๊ะนะครับ ดูสะดือนะพี่ลึกคมชัดนะครับลายนิ้วมือนะครับ ติดดูลายนิ้วมือนะครับ ติดคมชัดแบบนี้นะพี่ๆเนาะนี่ อ่าดูตัวยันต่างๆครับคมชัดลึกนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับอ่ะถ้าพี่ๆท่านใดชอบหลวงปู่โตะนะครับอยากเก็บหลวงปู่โตะนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาทางไลน์ผมได้เลยนะพี่ๆนะหรือโทรสายด่วนสายตรงนะครับที่เบอร์โทรศัพท์นะพี่ๆเนาะที่เบอร์โทรศัพท์นะครับนี่นะครับอ่าช่องทางติดต่อผมนะครับนี่ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดห้าสองหนึ่งเจ็ดแปดสี่นะครับสายด่วนสายตรงนะครับอ่าหรือไลน์นะครับศูนย์เก้าเจ็ดสองศูนย์หกสองสามสี่สี่นะครับสามารถติดต่อเข้ามาทาง ไอ ดี ไลน์หรือโทรสายด่วนสายตรงได้เลยนะพี่ๆเนาะอ่าอ่ะองค์ต่อมานะครับองค์นี้นะพี่ถือว่าเป็นสุดยอดทีเด็ดเลยนะครับอ่านี่ครับเป็นงาแกะหลวงพ่อเดิมนะพี่นะงาแกะพระปิดตาหลวงพ่อเดิมนะพี่ๆนี่เจ้าของเก่าเลี่ยมมาสวยมากๆเลยนะพี่นะเลี่ยมมาสวยมากๆนะนะพี่ดูนะครับงาเก่าไม่เก่านะครับดูนะครับเก่าถึงยุคนะพี่ๆทุกท่านนะครับอ่านะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเก่าถึงยุคมากนะครับพี่ๆเนาะเก่าถึงยุคมากๆเลยนะครับเก่าถึงยุคนะครับอ่าดูนะครับนี่เห็นไหมดูความเขียวๆนะครับธรรมชาตินะพี่ๆนะนี่ดูเป็นงาความเป็นงาเก่านะพี่ๆนะเป็นงาเก่าพระปิดตาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะพี่นะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับอ่านี่นะครับผมมีในตำราแน่นอนนะพี่นะนี่ในหนังสือมีแน่นอนนะพี่ๆไปดูเลยนะครับอ่าจะมีสองสองอย่างนะพี่นะเป็นพิมพ์ถ้าช่างเป็นช่างชาวบ้านเนี่ยบางท่านก็จะแกะเป็นนางกวักด้านหลังด้วยนะครับบางท่านก็เป็นหลังเรียบนะครับแล้วแต่นะครับผมนี่นะครับแต่องค์นี้นะครับถือว่าจัดว่าสวยเลยทีเดียวนะพี่ๆเนาะจัดว่าสวยเลยทีเดียวนะครับดูนะครับอ่าเป็นชุดเล็กๆนะครับแต่เน้นพุทธคุณเน้นคุณภาพนะพี่ๆเนาะเป็นชุดเล็กๆแต่เน้นพุทธคุณเน้นคุณภาพนะพี่นะเก่าเดิมของจริงนะพี่ๆเนี่ยเห็นไหมเก่าเดิมของจริงนะครับดูนะพี่ๆเนี่ยเก่านะครับส่องให้ชัดๆชัดๆเลยพี่ไล่ไปดูเลยครับดูงาเก่าๆแบบนี้นะพี่ๆนะเห็นไหมครับงาเก่าๆแบบนี้นะครับอ่าพี่ๆทุกท่านนะครับและลูกค้าทุกท่านนะครับดูงานนะครับลายแตกลายงานต่างๆนะพี่ๆเนี่ยอาจจะส่องได้ยากนิดนึงนะพี่เพราะอยู่ในกรอบพลาสติกครับผมไม่อยากแกะเลยพี่เพราะว่าเขาเลี่ยมมาสวยมากๆนะครับเลี่ยมพลาสติกมาสวยมากๆนะครับพี่ๆนะนี่เห็นไหมเลี่ยมพลาสติกมาสวยมากๆนะครับอ่าตรงนี้จะเป็นพระปิดตางาแกะพ่อเดิมนะพี่ๆเก่าถึงยุคแน่นอนนะครับอ่าลองทักเข้ามาได้เลยนะพี่นะคุ้มค่านะครับคุ้มค่าแก่การสะสมแน่นอนนะพี่นะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับพี่นะแบบนี้นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับลองทักเข้ามาแน่นอนได้เลยนะครับทุกทุกทุกรายการนะพี่นะถ้าพี่ๆท่านใดปิดนะครับผมให้ตรงปกทุกรายการนะครับไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับพี่ๆเนาะนี่นะครับให้ตรงปกนะครับลูกค้าคนเก่าๆรู้กันอยู่นะครับพี่ๆอ่าต่อมานะครับเป็นโสธรนะครับศูนย์เก้านะพี่นะเป็นโสธรศูนย์เก้านะครับอ่าโสธรศูนย์เก้านะครับลงยาเหลืองนะพี่ๆเนาะเป็นเหรียญอาร์มโสธรศูนย์เก้านะครับพร้อมเลี่ยมพลาสติกนี่เดิมๆเก่าๆมาแบบนี้เลยนะพี่ๆอ่าเลี่ยมพลาสติกเก่าๆแบบนี้เลยนะครับดูคราบขี้ฝุ่นยังติดอยู่เลยนะครับพี่อ่าเก่าๆแบบนี้นะครับ นี่ให้ดูด้านหน้าก่อนเลยเนี่ยหลวงพ่อโสธรนะครับ ลงยานะครับ สีเหลืองนะครับพี่ๆเนาะนี่เก่าถึงยุคแน่นอนนะพี่ๆเห็นไหม นี่นะครับร่องรอยขุดนะครับ ลงยาแบบนี้นะพี่ๆนี่นะครับ สวยเดิมเก่าแน่นอนนะครับพี่ๆเนาะนี่นะครับ สวยเดิมเก่าแน่นอนนะครับ คุ้มค่าการสะสมแน่นอนนะครับ หลวงพ่อโสธรนะครับอ่าวัดจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับพี่ๆปีสองพันห้าร้อยเก้านะครับอ่าเนื้อสวยๆก็เก่าแบบนี้นะครับ พี่ๆดูได้เลย เนื้อสวยๆก็เก่าแบบนี้นะครับ อ่านะครับ ผม สวยงามมากนะครับ ผมแบบนี้นะครับ อ่ะต่อมานะครับ นี่ แหวนหัวสิง หลวงพ่อเดิมนะพี่ๆเนาะเป็นงาแกะนะครับ นี่นะครับ ได้มาสองชิ้นนะครับ หลวงพ่อเดิมนะพี่ดูงาแกะสวยๆแบบนี้นะครับ ดูนะครับ งาแกะสวยๆแบบนี้ หายากมากนะครับ ยิ่งเป็นสิบสองนักษัตรเนี่ยสิบสองนักษัตรจะแกะเป็นรูปรูปนักษัตรของปีปีนั้นๆนะพี่ๆเนาะรูปเสือรูปไก่รูปหมูรูปอะไรนะครับ จะแกะ รอบแหวนนะพี่เนาะอันแบบนั้นหาโคตรยากเลยนะครับพี่ๆอ่าจะเป็นลักษณะแบบเดียวกันนะพี่ๆเนาะแต่ว่าแกะเป็นสิบสองนักษัตรนะครับ แต่อันนี้แกะเป็นสิงห์นะพี่ๆเนาะนี่ เห็นเห็นไหมครับ สิงห์นะครับ การแกะสวยงามครับดูรอยลายแตกลายงานะครับ ของงานะครับ เป็นงาจริงๆนะพี่ๆเนาะนี่นะครับ ดูงานะครับ เก่าถึงยุคนะพี่ๆเนาะเก่าถึงยุคนะครับอ่าแต่สภาพการใช้นี่แทบไม่ผ่านการใช้เลยทีเดียวนะครับอ่าถูกการเก็บไว้ดีนะพี่ๆเนาะเจ้าของเก่าไม่ดีนะเจ้าของเก่าไม่เอาไปใส่ตลับขี้ผึ้งไว้นะพี่นะถ้าตลับใส่ตลับขี้ผึ้งจะเสียผิวเลยนะพี่นี่นะครับ ใส่แบบนี้นะครับอ่าเก็บไว้ในถุงซีลอย่างดีนะพี่ๆเนาะนี่นะครับ นี่สวยงามครับลายสวยมากๆนะครับ ดูรอยจานยันนะพี่สวยคมชัดนะครับดูนะครับ อ่านี่นะครับ หัวสิงแบบนี้นะครับ ด้านในนะพี่ด้านใน เห็นไหมครับ ด้านในนะครับ แบบนี้เลยนะพี่ อ่า สวยเลยนะครับ เป็นแหวนนะครับ อ่า ชิ้นต่อมานะพี่นะรายการต่อมานะครับ อันนี้จะเป็นตะกรุดนะครับ ตะกรุดนี่ถือว่าหายากมากนะครับ อันนี้ก็จีบมา นานพอสมควรเหมือนกันนะครับ พี่เนาะจีบมานานพอสมควรเหมือนกันนะครับ ประมาณเดือนกว่าๆได้นะครับ กว่าจะได้ดอกนี้มานะพี่นะเป็นตะกรุดพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะพี่พี่เนี่ยสวยเดิมนะครับ สวยเดิมนะครับลักเดิมๆนะครับดำๆแดงๆเดิมๆแบบนี้นะครับ ดูธรรมชาติความเก่านะครับ ของลักนะพี่ๆอ่าธรรมชาติความเก่าของลักนะครับ เก่าเดิมๆแบบนี้นะครับ ดูนะครับ สวยเดิมๆแบบนี้นะพี่ๆนะอ่า หายากมากนะพี่นะ หายากมากนะครับ อ่านี่นะครับ ไม่ต้องไปหาแล้วนะพี่นะผม ถ้าใครอยากเก็บสะสมนะครับ ผมตามไปหามาให้แล้วนะพี่เนาะนี่นะครับ ตามเหมาบ้านหามาให้แล้วนะพี่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นทีเด็ดอีกชิ้นหนึ่งนะพี่ๆเนาะของรายการนี้นะครับ อ่านี่นะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูทีละชัดๆชัดๆกันเลยนะครับ อ่ะ นี่นะครับ ดูความเก่านะพี่เนาะดู เห็นไหมพี่ความเก่านะครับ ความเก่าของเชือกนะพี่นะดูรักแดงๆแบบนี้นะพี่ รักแดงๆดำๆนะครับดูรอยแตกรอยแยะนะครับอ่ารอยถักเชือกนะครับต่างๆแล้วดูธรรมชาติต่างๆตามซอกตามมุมนะพี่ๆโหปึกเลยนะครับปึกเลยนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับ นี่นะครับผม อ่าดูนะครับ ตะกรุดหลวงพ่อเท้าและผนิงแตกนะพี่ๆเนาะ หาค่อนข้างยากนะพี่ๆเนาะ อ่าหาค่อนข้างยากนะครับนอกจากคนเฒ่าคนแก่จริงๆนะครับถึงยุคหลวงพ่อทานะครับหรือเป็นมรดกตกทอดมานะพี่ๆเนาะ ดอกนี้ก็ตามจีบมาค่อนข้างนานเหมือนกันนะครับพี่เนาะเดือนกว่าๆนะครับกว่าจะได้มานะพี่ๆเนาะ นี่นะครับ เก่าถึงยุคมากๆนะพี่เก่าถึงยุคมากๆนะครับดูเลย นะครับคุ้มค่านะครับแก่การสะสมมากนะครับพวกเครื่องรางแบบนี้นะพี่ๆเนาะเป็นของที่หายากกว่าพวกพระเครื่องนะพี่ๆเนาะนี่นะครับเป็นเครื่องรางนะครับสมัยโบราณนะพี่เนาะอ่าด้านอยู่ยงคงกระพันนะครับหรือแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับจากสิ่งอันตรายต่างๆทั้งปวงนะพี่ๆเนาะนี่นะครับต้องดอกนี้นะครับหลวงพ่อท้าววัดพระเหนียงแตกนะครับหรือตะกรุดครอบจักรวาลนะพี่ ดอกนี้ขนาดไม่ใหญ่มากนะพี่เนาะถ้าร้อยถักต่างๆนะโหผมส่องให้ดูใหม่อีกรอบแล้วกัน ดูนะครับความมันต่างๆนะพี่ ดูความมันต่างๆสวยงามนะครับ เห็นไหม ตามซอกตามมุมนะครับธรรมชาตินะพี่ๆเนาะธรรมชาตินะครับผิวธรรมชาติเลยนะครับอ่ะชิ้นต่อมานะพี่เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้เป็นเกศรู้ซุ้มกันเลยนะพี่ๆนะเห็นไหม อ่าดูเนื้อหานะครับเนื้อหามวลสารต่างๆนะครับพี่ๆเนาะนี่ครับเนื้อผงเนื้อหามวลสารต่างๆนะครับดูนะครับแล้วดูความคมชัดดูเนื้อหาเหลืองๆอ่าเหลืองๆหนึบๆนุ่มๆแบบนี้นะพี่ๆอ่าหาไม่ง่ายนะครับหาไม่ง่ายนะครับดูนะครับนี่นะครับ นี่นะครับผม สวยมากๆนะพี่ๆเนาะนี่นะครับสวยมากๆนะครับ นี่นะครับสวยมากๆนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับ เนี่ยแบบชมแบบช้าๆชัดๆกันเลยนะครับรอยแตกรอยแยะอะไรต่างๆนะพี่ๆเนาะนี่ เป็นธรรมชาตินะครับนี่รอยบิ่นต่างๆเป็นธรรมชาติมากๆนะครับ ดูขอบข้างต่างๆนะครับดู นะครับ นั่นขอบข้างนะครับโอ้โหมีเม็ดกรวดเม็ดทรายเม็ดมวลสารต่างๆนะพี่ๆที่สมเด็จพระพุทธจารย์โตได้ใส่และนำกดพิมพ์ลงไปนะพี่เนาะ นี่ครับมีเม็ดแร่ดำแดงๆยังอยู่นะครับเม็ดแร่เขาเรียกว่าแร่มะขามนะครับของเมืองกำแพงเพชรนะพี่เนาะ ดินที่หลวงสมเด็จพระพุทธจารย์โตได้เก็บไปแล้วนำไปผสมกันนะครับพี่ๆเนาะนี่นะครับ นี่นะครับเป็นผงพุทธคุณนะพี่ๆเนาะสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับอ่าแบบนี้นะครับอ่าชิ้นต่อมานะพี่มาลงใต้กันบ้างนะครับชิ้นนี้นะครับจะเป็น หลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะพี่เนาะอันนี้ผมไม่ทราบว่าเป็นรุ่นอะไรนะพี่นะแต่เป็น เอ้ยไม่ใช่หลวงปู่ทวดผมขออภัยทีนะพี่องค์ที่เป็นหลวงปู่หมุนนะพี่วัดปัญจานนะพี่พี่เนาะนี่ครับเนื้อนวะโลหะนะพี่อ่าทรงพิมพ์ทรงคล้ายหลวงปู่ทวดเลยนะครับเลยจำผิดนะครับเป็น เขาเรียกว่ารูปหล่อหลวงปู่หมุนนะครับอ่ารุ่นแรกนะครับพี่พี่เนาะรุ่นแรกนะครับนี่นะครับรุ่นแรกนะครับต่อโค้ดด้านหลังใต้สังกติแบบนี้นะครับอ่าต่อโค้ดนะครับแล้วดูยาขัดเดิมๆแดงๆยังติดอยู่นะพี่เนาะเป็นเนื้อนวะโลหะนะครับหาค่อนข้างยากนะพี่ๆเนาะนี่นะครับ เป็นเนื้อนวะโลหะค่ะหาค่อนข้างยากเลยทีเดียวนะพี่ๆนี่นะครับผมก็ได้แบบบ้านๆมาเลยนะครับพี่ๆเนาะนี่ดูพลาสติกเก่าๆเลี่ยมแบบนี้นะพี่เนาะไม่ต้องไปเลี่ยมมันอีกแล้วพี่เนาะพร้อมขึ้นคอเลยนะพี่ นี่นะครับแล้วดูโค้ดด้านหลังนะพี่ เนี่ยเห็นไหมโค้ดต่อคมชัดแบบนี้นะพี่ๆเนาะนี่โค้ดต่อคมชัดแบบนี้นะครับ ดูนะครับหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับพี่ๆเนาะเนื้อนวะโลหะนะพี่ๆเนาะ นี่นะครับ อ่าด้านก้นก็เป็นแบบนี้นะครับจะเป็นพระหล่อนะพี่เนาะพระหล่อนะครับ เนื้อนวะโลหะลายแทงตะไบต่างๆนะครับเป็นธรรมชาตินะพี่ๆเนาะนี่ ตัวหนังสือนะครับคมชัดนะครับอ่ามีคราบยาแดงนะครับหรือว่าคราบยาขัดต่างๆนะครับที่ขัดผิวพระให้สวยงามนะพี่เนาะนี่ ยังติดตามซอกตามมุมถือว่าดูง่ายๆเลยนะครับ ดูง่ายๆนะครับนี่สังกติคมชัดนะครับหล่อออกมาได้สมบูรณ์และสวยมากๆนะครับหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานเนื้อนวะโลหะนะครับอ่ะต่อมานะครับ มาชมนะครับนี่ รูปหล่อหลวงพ่อเดิม อ่ารูปหล่อพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับแต่อันนี้ น่าจะเป็นวัดหนองหลวงนะพี่ๆเนาะ รูปหล่อหนองหลวงนะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะพี่ๆเนาะนี่นะครับ นี่ดูเนื้อนะพี่ดูดูโลหะธรรมชาตินะครับ ดูโลหะธรรมชาติได้เลยพลาสติกแบบนี้นะมียี่สิบแน่นอนยี่สิบปีหรือสิบปีขึ้นประมาณนี้นะครับ เนี่ยเลี่ยมพลาสติกนะครับ เก่าๆนะครับพี่ๆเนาะโบราณโบราณ ดูเนื้อดิพี่ ดูเนื้อหาต่างๆนะครับ อ่ะดูเนื้อหาต่างๆนะครับดูรอยย่นนะพี่ๆเนาะนี่ ดูรอยย่นนะครับรอยตกท้องช้างหนังช้างนะพี่ๆเนาะ นี่นะครับ รอยเนื้อๆแบบนี้ดูง่ายเลยนะครับพี่ๆนะดูเนื้อทองเหลืองต่างๆดูง่ายๆเลยนะครับ รอยเนื้อๆนะครับอ่าผิวแบบนี้นะพี่ๆนะเหลืองอมเขียวนะครับแบบนี้นะครับพี่ๆทุกท่านสวยงามนะครับมาชมด้านหลังกันบ้างนะพี่ ด้านหลังนะครับนี่ครับด้านหลังมีรอยตกฉลากนะครับอ่ารอยตกแบบรอยตกฉลากนะครับเป็นเนื้อเกินออกมานะพี่เนาะ ช่างไม่ได้เก็บตะไบนะครับก็เป็นลักษณะแบบนี้ให้เห็นธรรมชาติกันเลยนะพี่ๆนี่นะครับแบบนี้เลยนะครับ อ่านี่นะครับผมแบบนี้เลยนะครับอ่ะต่อมารายการต่อมานะครับจะเป็นสมขุนแผนเคลือบนะครับขุนแผนเคลือบนะครับนี่นะครับขุนแผนเคลือบสุพรรณบุรีนะพี่ๆเนาะเนื้อหานี่ก็ สมบูรณ์ครับมีลงรักด้วยนะพี่เนาะลงรักนะครับลงรักแล้วก็เคลือบนะพี่ๆนี่ นี่ครับดูรอยนะครับรอยแตกนะครับรอย เขาเรียกว่ารอยแตกเป็นท้องช้างเลยนะพี่เนาะแบบนี้เลยนะพี่ นี่นะครับเป็นเคลือบแบบนี้นะครับขุนแผนเคลือบแบบนี้นะพี่เนาะ นี่นะครับอ่าดูเป็นธรรมชาติคราบกุต่างๆนะครับดูดิคราบกุต่างๆติดนะครับเขาเรียกว่าน่าจะเป็นกุวัดราชบูรณะนะพี่ๆเนาะขุนแผนแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าขุนแผนเคลือบนะครับพี่ๆเนาะ แบบนี้นะครับด้านหลังนะพี่ๆดูเนื้อดิ ดูเนื้อหาดิพี่โอ้โหสวยงามนะครับมีลักติดๆอะไรแบบนี้นะครับสวยงามมากๆนะครับพี่ๆนี่นะครับ อ่าแบบนี้นะครับพี่ๆทุกท่านนะครับเป็นพระชุดใหม่ที่ผม เหมามาวันนี้เลยนะครับอ่ะต่อมานะครับ นครปฐมนะครับพี่ๆเนาะเป็นเหรียญพ่อเงินนะครับวัดดอนยายหอมนะครับเนื้อทองแดงรมดำนะครับรุ่นแรกนะพี่ๆรุ่นแรกนะครับอ่าสภาพก็มีใช้บ้างนะครับสภาพก็มีใช้บ้างนะครับดูนะครับนี่ ความคมชัดนะพี่ๆเนาะดู เห็นเม็ดตาลึกๆลงไปเลยนะพี่มีมิติมากๆนะครับ ดู นะครับดูธรรมชาตินะครับเส้นสังกติต่างๆนะครับพี่ๆนะ นี่นะครับตัวเหรียญนะครับกนกคมชัดนะครับตัวหนังสือลึกคมชัดแบบนี้นะครับ อ่านะครับดูด้านหลังนะครับหูเจาะนะครับทีเดียวนะครับแบบนี้นะพี่ๆพื้นผิวเหรียญตึงเรียบนะครับมีก็ จะให้สวยกว่านี้นะพี่นะต้อง อยู่ที่เจ้าของเก็บนะพี่เจ้าของเก็บไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเหรียญนี้นะครับก็ออกมาเป็นสภาพเดิมๆแบบนี้เก่าๆแบบนี้กันเลยนะครับอ่า ด้านข้างจะเป็นเหรียญไม่หนามากสักเท่าไหร่นะครับ อ่าเป็นการตัดในยุค สองพันห้าร้อย ขึ้นมานะพี่ๆเนาะนี่นะครับ อ่าแบบนี้นะครับพี่ๆเหรียญพ่อเงินวัดดอนยายหอมเนื้อทองแดงรมดำเดิมๆนะครับอ่ะชิ้นต่อมานะครับชิ้นต่อมานะครับจะเป็นอันนี้นะครับจะเป็นเขาเรียกว่าหุ่นพยนต์นะครับหุ่นพยนต์นะครับอ่าหุ่นพยนต์นะครับ อาจารย์พายนะครับโพเงินโพเงินนะพี่ๆเนาะวัดสุวรรณนะครับอยุธยานะพี่ๆถือว่าเป็นเครื่องรางสุดยอดเลยนะพี่ๆเนาะด้านโชคลาภต่างๆแก้คุณไสยต่างๆได้หมดเลยนะพี่ถือว่าเป็นหุ่นพยนต์ที่เรื่อง เสียงเรื่องลือ นามนะครับอ่าของเมืองอยุธยาเลยทีเดียวนะครับอ่าเป็นหวายนะพี่ๆเนาะเป็นหวายนะครับนี่นะครับเป็นหวายนะครับมาพันนะครับตำเป็นหุ่นพยนต์นะพี่ๆอ่านี่นะครับผมเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะพี่ๆเนาะหาไม่ได้แล้วนะครับเก่าๆเดิมๆแบบนี้หาไม่ได้แล้วนะครับดูนะครับ เก่าเดิมและสวยมากๆนะครับเก่าๆเดิมๆแบบนี้หาไม่ได้ง่ายแล้วนะพี่ อ่านี่นะครับ หาไม่ได้ง่ายเลยนะครับอ่ะ มาชมรายการต่อมานะพี่ๆนี่ ไม้คูเก่ามากเลยนะพี่เนาะเป็นไม้คูที่เก่ามากๆเลยนะครับอ่า ผมว่าเป็นหลวงพ่อกวยนะครับเพราะว่าลายยันเนี่ยเป็นหลวงพ่อกวยนะครับอ่าถ้าพี่ๆท่านใดอยากเก็บสะสมของแปลกและของหายากนะพี่ๆเนาะอ่าชมช่องผมได้เลยนะพี่ๆเนาะอ่าของแปลกของหายากนะครับอ่าเป็นไม้คูนะพี่ๆเนาะนี่เป็นไม้คูแบบนี้นะครับ นี่นะครับผมเป็นไม้คูแบบนี้นะครับ อ่านะครับผม แล้วดูนะครับลายจานยันนะพี่ ลายจานยันนะครับโอ้โหคม คมชัดนะครับจานยันที่ไม้คูนะพี่ๆเนาะอ่าเป็นยันพ่อกลวยนะพี่ๆเนาะเป็นยันพ่อกลวยนะครับ อ่าตัวยันเป็นยันพ่อกลวยนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับ เป็นไม้คูนะพี่ๆเนาะ นี่นะครับ ไม้คูต้นตำรับก็ต้องเป็นหลวงพ่ออินหลวงปู่อินนะครับวัดอินทราไอ้หลวงปู่ภูวัดอินทรามนะพี่ๆ อ่าต้นตำรับนะครับนี่ครับไม้คูนะครับนี่นะครับผม นี่นะครับเป็นลายยันพ่อกลวยนะพี่ๆนะนี่นะครับเป็นลายยันพ่อกลวยนะครับสวยงามนะครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับถ้าพี่ๆท่านใดชอบก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆเนาะเป็นไม้คูที่สวยๆกันเลยนะครับอ่ะเหรียญต่อมานะครับมาไปเหนือกันบ้างนะพี่ๆเหรียญต่อมาไปเหนือกันบ้างนะพี่ๆเนาะนี่จะเป็นหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับพี่ๆเนาะนี่นะครับ รีวิวแบบเต็มที่เลยนะพี่วันนี้ นี่ครับเหรียญพ่อเกษมเขมโกครับเหรียญระฆังนะครับปีหนึ่งหกนะพี่ๆนะรอยตัดแบบนี้นะพี่เนี่ยตัดฉีกขาดนะครับดูง่ายๆเลยนะครับพี่ๆนะเห็นไหมปีหนึ่งหกนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับรอยกระจายของเหรียญนะครับพี่ๆเนาะพื้นเหรียญกระจายแบบนี้นะครับหูเจาะคมชัดแบบนี้นะพี่ๆมีรอยปิ้นต่างๆนะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับอ่ะต่อมานะครับนี่ สุดยอดทีเด็ดอีกชิ้นหนึ่งเลยนะครับเขาเรียกว่าพระขันนะครับอ่าพระขันหลวงพ่อโศกนะครับวัดปากคลองนะครับของดีเมืองเพชรบุรีกันเลยทีเดียวนะครับพี่ๆเนาะของดีเมืองเพชรบุรีกันเลยนะครับอันจะเป็นพระขันนะครับพระขันหลวงพ่อโศกวัดปากคลองนะพี่ๆเนาะนี่นะครับดูผมให้ดูความเก่าก่อนนะครับของเป็นตัวงานะพี่ๆเนาะเป็นตัวงาหายากมากๆนะครับนี่นะครับดูความเก่านะครับธรรมชาตินะครับอ่ามีพลาสติกเลี่ยมมาแล้วนะพี่ๆเนาะไม่ต้องไปเลี่ยมมันอีกให้เสียตังค์นะพี่ๆเนาะนี่นะครับเสียตังค์ทีเดียวนะครับซื้อของหายากของ limited นะครับหรือว่าของที่ หายากแล้วพบเจอได้น้อยมากๆนะพี่ๆเนาะเป็นพระขันเนื้อเป็นงาแก่แบบนี้นะครับส่วนมากจะเจอเป็นเขานะครับอ่านี่นะครับ ครับลายงาสวยงามนะครับพี่ๆนะ ลายงาสวยงามนะครับแบบนี้นะพี่ๆเนาะทุกๆท่านเลยนะครับ อ่าใครชอบใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะพี่ๆเนาะนี่ เห็นไหมลายงาสวยงามนะครับพี่ๆท่านใดชอบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเป็นพระขันนะครับหลวงพ่อกลวยนะครับวัดโคสิเอ้ยพระขันหลวงพ่อโศกนะพี่ๆเนาะลิ้นรัวและพระขันหลวงพ่อโศกวัดปากคลองเพชรบุรีนะครับหรือว่าเป็นของดีเพชรบุรีนะครับอ่ะต่อมานะพี่ๆนี่เป็นพิมพ์รัศมีหลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับพี่ๆเนาะ นี่นะครับเนื้อผงยาจินดามณีหรือเนื้อผงว่านนะพี่ๆ แบบนี้นะครับมีคราบไข่ต่างๆนะครับของผงว่านนะครับออกมาปะทุออกมานะพี่ๆเนาะนี่เป็นรอยยันหลวงปู่บุญนะครับแบบนี้นะครับ สวยงามแบบนี้นะครับพี่ๆทุกท่านนะครับอ่าเดิมๆแบบนี้นะครับถ้าพี่ๆท่านใดชอบหรือสนใจครับติดต่อสอบถามนะครับเข้ามาทาง ไอ ดี ไลน์ผมได้เลยนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับอย่ารอช้านะพี่ๆเนาะ อย่ารอช้านะครับเป็นพระที่ค่อนข้างเก่าและหายากนะพี่ๆเนาะ หาไม่ค่อยเจออีกแล้วนะครับพระค่อนข้างหายากขึ้นทุกวันนะครับดูดิครับผมเหมาวันนี้ก็ได้มาน้อยมากเลยนะพี่เนาะเหมามาสามบ้านเนี่ยก็ได้มาน้อยนะครับได้สองหลังเลยนะครับอีกหลังหนึ่งฟาวนะครับอีกหลังหนึ่งฟาวนะครับไม่มีของมีของนะครับแต่ว่า ไม่ค่อยมีที่เด็ดอะไรนะครับก็เลยไม่เอามานะพี่ๆนี่นะครับจะเป็นเขาเรียกว่าลิงนะครับ ลิงพ่อสุนนะครับแล้วแต่คนจะตีนะครับจะเป็นพ่อสุนพ่อดิ่งก็ได้นะครับพี่ๆเนาะแล้วแต่คนจะตีนะครับศิลปะไปทางไหนก็พี่ๆดูกันได้เลยนะครับ นี่ครับสวยงามนะครับพี่ๆเนาะนี่ เห็นไหมครับ นี่นะครับแกะได้สวยงามมากๆนะครับ นี่นะครับอ่ะแบบนี้นะครับต่อมาชมพระรอดนะครับ พระรอดนะครับ นะครับพิมพ์ทรงนะครับตำหนิอะไรครบถ้วนนะครับพี่เนาะแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับพี่ๆเนาะนี่ครับแบบนี้นะครับ อ่าวันนี้ก็ทางร้านเรานะครับคนรักพระเครื่องนะครับก็มีของมาแบ่งปันนะครับพี่ๆ เอฟ ซี นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆเนาะได้มาน้อยมากเลยนะพี่วันนี้ได้มาน้อยมากเลยครับก็ฝากพี่ๆทุกท่านนะครับช่วยอุดหนุนนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพี่ๆเนาะในการหาของนะครับจะหาของมาเยอะๆนะครับมาแบ่งปันพี่ๆนะครับทุกๆท่านนะครับอีกเช่นเคยนะพี่ๆเนาะวันนี้ก็ฝากอุดหนุนนะครับช่องคนรักพระเครื่องของเราด้วยนะครับวันนี้ก็มีแบ่งปันเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีครับ